ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sky to Road จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับคอนเทนต์ที่ละเอียดและน่าติดตามเกี่ยวกับเครื่องจักรในตำนาน เทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะทรงพลังจากทั่วโลกที่นี่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่กลไก ประวัติศาสตร์และประสิทธิภาพในโลกแห่งความเป็นจริงของผลงานที่โดดเด่นที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในวิดีโอนี้เราขอเสนอรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ Merkava หนึ่งในรถถังที่ไม่เหมือนใครและผ่านการทดสอบในสนามรบอย่างแท้จริง Merkava เป็นรถถังรบหลักที่พัฒนาโดยอิสราเอล ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบยุทโธปกรณ์ทางทหารให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะในสนามรบ แตกต่างจากรถถังฝั่งตะวันตกส่วนใหญ่ที่เน้นพลังโจมตีและความเร็ว Merkava ได้รับการออกแบบโดยเน้นความอยู่รอดของลูกเรือในสถานการณ์รบที่หลากหลาย โดยเริ่มใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องผ่านหลายรุ่น จนถึงปัจจุบันคือ Merkava Mark สี่ ซึ่งมีการปรับปรุงในด้านเกราะอาวุธระบบอิเล็กทรอนิกส์และความยืดหยุ่นในการรบ จุดเด่นที่แตกต่างอย่างชัดเจนของ Merkava คือการวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหน้า ซึ่งแตกต่างจากรถถังทั่วไป นี่เป็นการออกแบบเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือ โดยหากโดนโจมตีจากด้านหน้าเครื่องยนต์จะช่วยดูดซับแรงกระแทก ทำให้ลูกเรือมีโอกาสรอดมากขึ้น ด้านหลังของเครื่องยนต์คือห้องโดยสารที่มีเกราะป้องกันสูง ซึ่งสามารถรองรับทหารราบได้สูงสุด หก นาย หรือใช้เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บทำให้รถถังนี้ทำหน้าที่เป็นได้ทั้งรถถังรบหลักและรถหุ้มเกราะลำเลียงกำลังพลในคราวเดียว Merkava Mark สี่ ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนแรงระเบิดกระสุนเจาะเกราะและกระสุนอัจฉริยะนำวิถีได้อย่างแม่นยำ พร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติขั้นสูงที่สามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ควบคุมจากในรถและเครื่องยิงระเบิดควันเพิ่มศักยภาพทั้งในการโจมตีและป้องกัน ในเรื่องของเกราะ Merkava ถือว่าโดดเด่นเช่นกันโดยใช้เกราะคอมโพสิตแบบแยกชิ้นที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายในสนามรบ ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและคงความพร้อมใช้งานอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Trophy ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นจรวดนำวิถีหรืออาวุธต่อต้านรถถังก่อนที่จะปะทะตัวรถ ทำให้ Merkava Mark สี่ เป็นหนึ่งในรถถังที่ปลอดภัยที่สุดในปัจจุบัน ในแง่ขององค์การเคลื่อนที่ Merkava ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วได้ประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีความสามารถในการวิ่งบนภูมิประเทศที่ทุรกันดารเช่นทะเลทรายหรือภูเขาได้ดี แม้จะไม่ใช่รถถังที่เร็วที่สุด แต่ก็มีความทนทานและเหมาะกับภูมิประเทศของอิสราเอล ระบบช่วงล่างและสายพานขนาดกว้างช่วยให้การเคลื่อนไหวมีเสถียรภาพ ภายในรถถังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารที่ทันสมัย รวมถึงระบบจัดการสนามรบที่ช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยอื่นได้แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถวางแผนโจมตีแบบประสานงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล้องตรวจการแบบพาโนรามาของผู้บังคับการและระบบถ่ายภาพความร้อนช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้กลางคืนและในพื้นที่ที่ทัศนวิสัยต่ำ อีกจุดแข็งของ Merkava คือความสามารถในการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นการรุกในพื้นที่โล่ง การตั้งรับในพื้นที่เมืองหรือภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม รถถังคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้หลากหลายรูปแบบ ถือเป็นแพลตฟอร์มทางยุทธศาสตร์ที่หลากหลายมากกว่าการเป็นเพียงอาวุธสงคราม การออกแบบ Merkava สะท้อนแนวคิดด้านความมั่นคงของอิสราเอล ที่ให้ความสำคัญกับชีวิตของทหารเท่ากับศักยภาพในการโจมตี ทุกองค์ประกอบของรถถังนี้ล้วนมีที่มาจากประสบการณ์จริงในสนามรบที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นนวัตกรรมการออกแบบอย่างชาญฉลาด จนกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ทรงเกียรติที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารสมัยใหม่ หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการชมเนื้อหาเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับรีวิวรถถัง รายละเอียดทางเทคนิคและเทคโนโลยีทางการทหารอย่าลืมกดติดตามช่อง Sky to Road การสนับสนุนของคุณจะช่วยให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาคุณภาพแบบนี้ได้ต่อไป กดถูกใจแสดงความคิดเห็นและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่จาก Sky to Road